เห็ดพุ่นนะ นี่ขาเห็ด เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเลาะนี่ ว้าว อืม สองดอกบักใหญ่เลย สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีกันตอนสวยๆ วันนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง นี่ยายพามาลงทง ลงทงเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมพี่น้องอยู่น้ำหน้าปังของยาย อยู่นี่ก็พ้อกันใน เดือนมกราคมปีหกเจ็ดแล้วพี่น้อง เริ่มต้นเริ่มต้นปีแรก โอ้เริ่มต้นเดือนแรกของปีจ้ะพี่น้อง เดือนมกราคมเห็ด ออกอยู่น้ำหน้าปัง บริเวณเก็บเห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาพี่น้อง อยู่เลาะตีนน้ำเลาะคูนานี่ล่ะ ฟังทางนั้นกับนี่ วันนี้ยายก็สิเก็บฟังทางนี้แล้วก็สิไปฟังทางนั้น บรรยากาศตอนสวยๆพี่น้อง ประมาณสิบโมงกว่าๆคนละ ลุ้นนำกันเลยจ้ะ ต้องลงมาหาทางใต้ ค่อยสิเหลียวเห็น ถ้าพอลงมากับบ่เหลียวบ่เห็นพี่น้อง ปลาบัง โอ้มานี่มาพอสองดอก สองสามดอกพี่น้อง ลงมาหาทางใต้พี่น้อง ว้าว หลาย ยังหลายเลย ดอกนี้สีม่วงๆอยู่ ดอกสีม่วงๆหมายความว่าดอกอ่อนพี่น้อง ถ้าเพิ่นบานแล้วเพิ่นสิกลายเป็นสีเทา พ้ออยู่ในสองหมู่สามหมู่พี่น้อง สามจุ่ม นี่ขาเห็ด ขาเห็ดอย่างใหญ่อย่าง ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง จักอันใดเป็นดอกจักอันใดเป็นขา เห็ดเกิดยามแล้งยาม ฤดูเห็ดหน้าปัง เกิดทุกปีพี่น้อง ปีนี้ก็เห็นหลายเติบแล้ว คาดว่าคือสิออกหลายอยู่ปีนี้มันร้อน โอ้ยเห็ดพอดีแกงเลยมื้อนี้ ว้าว หมู่หนึ่งแล้วพี่น้อง อืม อย่างคักเลย หลายเติบแล้วพี่น้อง มีแต่หมู่ใหญ่ๆ เห็ดพี่น้อง ว้าว เห็ดพุ่นนะ ดอกเห็ดนี่จะเป็นตาอ่อนซ้อนแท้ ปาดขี้ดินออกสีหลายเติบเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ขี้ดิน ไปล้างก็บ่ค่อยออกเด้เนี่ย ว้าว อย่างสวยงามเลยพี่น้อง เห็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง นะ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้ตื่มกัน อย่างเงี้ยก็จะได้ได้หลายเติบแล้ว ใกล้จะครึ่งกระตาแล้วพี่น้อง นี่มีดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ดอกบักใหญ่ ขูดเอาขาก่อนดอกใหญ่ เสียดายขา มาหาทางนี้ล่องเบิงพี่น้อง เพื่อได้ตื่มกัน ทางนั้นหาเบิดแล้ว ทางทางนี้มีดอกเดียว ดอกใหญ่ เห็ดยูคาออกยามแลงพี่น้องดอกใหญ่คัก เพิ่นก็ได้น้ำ อุณหภูมิพอเหมาะเพิ่นก็ออก เดี๋ยวมาหาทางพี่แล้วพี่น้อง ก็คือทางนั้นหาเบิดแล้ว แล้วก็สิพามาหาทางนี้บัดนี้คู่นี่ล่ะ มีอยู่สองคู่แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องอันออกยามแล้งของยายเลาะหน้าปัง บ่ค่อยออกหลายคือหน้าปี ยามฝนเขายังสิออกรอบไปเบิดทางหน้าพี่ทางพุ่นล่ะ ก็โค้งมานำหมู่นี่แหละ นำคันคู่นี่ออกเบิดเลยจ้ะพี่น้อง มาเก็บกันหลายๆเติบอยู่ มาลุ้นเบิ่งนำกันออกยามแล้งของยายสิหลายส่ำใด อ้านี่มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง มาพ้อหมู่หนึ่งอยู่นี่ โอ้อย่างหลายเลย โอ้ยมื้อนี้อย่างหมานเลย ดอกเห็ดพอดีแกง โอ้ เกือบมันบ่เห็น ดอกนี่ ดอกใหญ่เลย ดอกงามพร้อม โอ้ยดอกเดียว ลงมาเก็บในน้ำพี่น้อง อ้าวพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้โห ปาดมื้อนี้พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ย บ่ได้ขามันเนาะบัดนี้ บ่ได้ขาจ้อย โอ้ยเห็ดหยังนี่ อุ้ย พี่น้องตกน้ำ โอ้ย ปาดดอกนี่แม่ ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ขี้ดินจะแม่นหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นออกอยู่เลิกๆบ่ได้ออกคือยามฝนเด้ เห็ดออกยามแล้งเพิ่น ขาเพิ่น ลืบหาน้ำ โอ้พี่น้องโอ้โอ้ย พุ่นน่ะ เห็ดแม่ แต่ดอกใหญ่ๆหนาๆ คักอีหลี ดอกนึง เนาะ โอ้พี่น้องมื้อนี้แดดร้อนคัก มาเก็บเห็ดบ่ถูกยาม ต้องมาตอนเที่ยงๆจึงสิห่ม ยามมื้อเช้าแดดส่อง ร้อนคักร้อนแน่ นี่ขาหลุดซ้ำ โอ้แดดร้อนพี่น้อง ดอกสีม่วงเป็นตาแซ่บ ยังอ่อนๆอยู่พี่น้อง อุ้ย ได้มาเติมกันอีกสองดอกพี่น้อง อุ้ยเห็ดมื้อนี้ได้หลายคักอีหลีปาดพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเลาะนี่พุ่นน่ะเก็บเห็ดตอนสี่โมงห้าโมงบ่เป็นท่าพี่น้องประมาณเที่ยงไปหาบ่ายก็ยังสิบ่ฮ้อน ฮ่มไม้ก็สิมาพอดีได้ตื่มกันเรื่อยๆแกงใส่หญ้านางพี่น้องยังแซ่บยังบ่ขมหลาย ว้าว ดอกสีม่วงถูกแดดเปลี่ยนสีเป็นสีเทาแล้วแกงใส่หญ้านางใส่ผักใส่หน่อไม้พี่น้องแซ่บคักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนกก็มากินปลากินปลาน้อยกับกินแมลงพี่น้องยามยายสูบน้ำใส่ข้าวปล่อยน้ำใส่ข้าวเพิ่นก็มาย่างมาหามานี่ล่ะมานี่หามานี่ก็สิสุดคู่แล้วพี่น้องยังทันได้เห็นอยู่มานี่โอ้มาพอแล้วโอ้ยยายเกือบเหยียบพุ่นน่ะนี่ปนปลาพี่น้องสองดอกบักใหญ่เลยพุ่นน่ะโอ้โหโถโถสองดอกบักใหญ่เลยนะ